โอ้ไปไหนพี่
ขอย้ายเข้างานครับ
ย้ายตรงที่ผมพาไปดูบ่
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบยูทูบนะครับแล้วก็สวัสดี
อันนี้จักรยานคู่ใจบ่
ด้วยนะครับผม
จักรยานคู่ใจ
ย้ายอีกแล้ว
ย้ายเลย
โอ้
ย้ายอีกแล้ว
เพราะว่าตรงนี้ไกลเกินครับ
วันไหนกลัวหูบื้นบ่
มันไกลเกินไม่ขยันหอบของไปมาครับ
โอ้โหย้ายย้ายรถมาละสามสี่รอบ
ไอ้กลัว ไอ้กลัวหูบื้นไอ้กลัวหูบื้น
ไอโก้มืด
เออ
แกหุงข้าวเสร็จแล้ว ข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยครับจักรยานเป็นมัด
โอ้
แล้วก็
ย้ายอีกแล้วครับทุกคน
อันนี้จักรยานคู่ใจไหมพี่
งาน
เอ้าผมดันไว้ให้เอามัดเลยครับ
ต้องรีบครับ เพราะว่ารถไม่มีไฟย้ายไปแล้วก็
จะลำบาก
อันตรายครับ
แกล็อกล้อแล้ว
พี่
แกก็ต้องมาปลดอีกเพราะมันไกลมาก
โอ้โหพี่พี่ปลดล้อแล้วเหรอ
ยังครับ
โอ้ล็อกล้อด้วย โอ้ กันดิ้นวะพี่
อันนี้ครับเผื่อมันจะดิ้นแล้วมันจะ
โอ้
ตก
สุดยอดเลยครับ
เองเก็บโทรศัพท์มายัง
เก็บละ
โอ้อันนี้ยางอะไรบ่
ย้าย
ครับยังอะไร
วันละ
ล้อหน้า
ยางอะไรอะล้อหน้า
จากนิคมมา
ถ้าเปลี่ยนก็ประมาณเท่าไหร่พี่
ย้ายจากตลาดมานี่
ร้อยสองร้อยบ่
แล้วแต่สภาพแล้วแต่สภาพครับ
แต่ย้ายจากนี่
ไม่พูดถึงนี่ไอเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหม
ไปหลังเทศบาลอีกเอ้า
อันนี้เปลี่ยนได้อยู่ครับ
พี่ไม่เปลี่ยนไปใส่
แต่ว่ามัน
กี่รอบเลยวันนี้
มันไม่เท่ากันครับ เพราะว่า อันนี้มันจะสูงกว่าหน่อยนึง
อืม
ตัวนั้นมันจะเป็นแก้มเตี้ยเนาะ
ครับ
อันนี้มันจะสูง อันนี้เจ็ดสิบอันนั้นหกห้าครับ
อืม
ห่างกันประมาณห้านิ้ว
เดี๋ยวผมจะไปดูที่บ้านให้พี่
ครับผม
หืม
อยู่บ้านไอ้สังขามีอยู่ประมาณ ถ้าจะมาเพียนหาหกเซนอยู่ เดี๋ยวถ้าผมไปบ้านเดี๋ยวผมถ้าพี่ยังอยู่แถวนี้เดี๋ยวผม
ก็อยู่จนเสร็จงานนะครับ
จะ
แล้วก็ยังซ่อมรถอยู่
เอาแกนโซ่แล้ว ตำรวจมา
พี่
ที่จริงล็อกเอง
อ่ะ
โดนล็อกล้อป่ะพี่
<laughs> ครับผม
ผมบอกแล้วว่าพี่อ่ะจอดให้ตรงเส้นเขา
<laughs>
โดนไล่ที่แล้ว
ไม่เชื่อผมโดนล็อกล้อเลย
จะทำการย้ายทับอีกหนึ่งที่ครับ
ย้ายอีกแล้ว
ย้ายอีกแล้ว
ไปอยู่ตรงที่เราไปดูไว้อะพี่
นั่นแหละเพราะว่ามันสะดวกสบาย
มันใกล้ด้วยไงมันใกล้งานแกเดินไปนี่ได้แล้วแก
ห้องน้ำก็เข้าวัดได้
ใช่ไง
ไม่ยาก
ห้องน้ำมันอยู่ข้างหลังนั่นแหละพี่
โอ้เข้าป่าก็ได้ตรงนั้นป่าเยอะแยะ ป่าเยอะ
นี่แขนโซ่ออกแล้วครับ
โอ้โหล็อกสองชั้นเลยพี่
ก็ป้องกัน ไว้นะครับเผื่อเวลาเราไม่ค่อยได้อยู่เพราะว่ามันไกลด้วยตรงนี้นะ
อืมมันไกลจริง
ใกล้แล้ว
ถ้าบางทีเราขายถึงสองสามกิโล กว่าของงานก็จะถึง ครับ
ครับ
ถ้าต้องการจะกินข้าวกลางค่ำกลางคืนเนาะ
ก็มีไฟเสียบใช่ไหม
ครับก็มีไฟแสงสว่างให้ อย่างค้าขายนี่ก็นะบางงานนี่ไป บางงานนี่ก็จะยากไฟเหมือนกัน
ครับ
ก็ถ้าใช้ได้ครับ ถือว่าอยู่ในเกรดที่ใช้ได้เพราะว่าเป็นกล่องเนาะ เป็นกล่องไฟที่สามารถเก็บ
พกพาสะดวก
ครับพกพาสะดวก ค้าขายก็ใช้ได้ครับ
สนใจติดต่อ เอ็กซ์ ดัมซิ่งนะครับราคาสองพันเจ็ดร้อย
ครับผม
ครับผม แถมหนึ่งมีแผงแถมมีหลอดไฟแถมนะครับผม
ครับ ก็คุ้มก็ในราคานี้ก็คุ้มเนาะถือว่าคุ้มอยู่
ราคาประหยัด
ครับราคา
อะไรนะ
รูปร้อน รูปตุ๊กตุน
<laughs>
การ์ตูน
ตุ๊กตุน
มีหมด มีเต็มหมดแล้วขายดีมากขายดีมาก
ลูกโป่งอะไรนะ
ตุ๊กตุน
ตุ๊กตุน
แต่เราก็จะ ปิดท้ายแก
<laughs> ไปไป
เขาบอกว่า
<laughs>
อ๋อลูกต้องไปนะ ลูกต้องไป ไม่ลูกต้องไป เพราะที่นี่มันอันตราย เอาไปพี่โอ เล่นมาเยอะแล้ววันนี้
ไฟไม่มีเดี๋ยวไฟจะหมด
ไม่มีไฟด้วย
ไม่มีไฟ โอ้
อ้าว
ราคาก็
ไปไป
แอนดูแล้วนะ
โอ้ เตรียมตัวไปขายลูกโป่งครับ โอ้ เตรียมตัวเคลื่อนทัพไปขายลูกโป่งแล้วครับ โอ้ย โอ้
อะไรพี่
โอ้ แรงแล้ววะ
แล้ว
ขึ้นไปนี่ได้ไหมเนี่ย
ครับครับ
โอ้ สู้ชีวิตจริงๆครับพี่วง รถมาแล้วพี่ ไปไปไป โอ้โอ้
ระวังเด้อระวังระวังระวังรถ
เบาเบาเบา
ได้แบบรู้ไหม ระวังรถ
โอ้
แกไปเข้าไหนอ่ะ
เข้าโน้นแหละตรงปั๊มนั่นแหละตรงที่พี่พายออกมาน่ะ โอ้ไปแล้วครับ โอ้สายแล้ว แก มาตรงสี่แยกไฟแดงเลยครับ ครับ โอ้ เคลื่อนย้ายมาถึงงานแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ แรงแรงแรง แล้วแกมาอะไรนี่เนาะ โอ้มาถึงงานแล้วครับ โอ้ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ใช่ตรงนี้มันใกล้
ตรงนู้นมันเกะกะทางเขาด้วยเพราะรถพ่อค้าเขาอยู่นี่กันหมด
อ่า นั่นแหละ โอ้ แรงแรงพี่